เสร็จแล้วก็อาบน้ำยานะครับ นี่จะเป็นน้ำยาเคลือบนะครับ น้ำยาวานิช เคลือบไม่ให้ลวดสั่นนะครับ แล้วก็เคลือบฉนวนอีกทีหนึ่งนะครับ เวลามันแห้งแล้วมันจะแข็งนะครับ ลวดมันจะแข็งตัวนะครับ กันลวดสั่นนะครับ เวลาเอาไฟเข้านะครับ ก็เคลือบไมล่าไว้ด้วยนะครับ ไม่ให้มันเด้งขึ้นนะครับ เวลามันแห้งมันจะแข็งปกเลยนะครับ เอาละ รอให้มันหยดก่อนนะครับ พอหยดเสร็จแล้วค่อยพลิกขึ้นมาแล้วก็อาบอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ไปอบ แห้งแล้วก็ประกอบนะครับ อันนี้คือขั้นตอนของการอาบน้ำยาวานิชนะครับ เดี๋ยวเรารอให้มันหยด ให้มันหยดก่อนนะครับ หยดให้หมดก่อนนะครับ